เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อม MyEscape นะครับผมวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการ เคยพูดถึงเรื่อง profit ไปแล้วนะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรไปแล้วนะครับผมอันนี้สำคัญนะเพราะว่าในทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับผมผมพยายามบางครั้งผมไม่ได้เน้นเน้นย้ำนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกคนในการลงทุนนะ ผมอยากจะจริงๆผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าเสมอว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเราต้องเก็บต้นทุนของเรากลับคืนมาให้ได้ก่อน ที่จะลงทุนต่อไปในอนาคตนะสำหรับผมผม ผมไม่ได้ยกตัวอย่างของผมออกมาให้เห็นเด่นชัดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้มีความเสี่ยงทางด้านการเงินนะผมพูดให้ฟังก่อน อย่าทำเหมือนผมเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่ทำเหมือนผมได้นะครับผมเพราะว่าลักษณะการทำงานของผมผมมี asset ของผมที่ได้รับเงินอยู่มาอยู่แล้วทุกเดือนทุกเดือนนะ ก็เลยจะบอกว่าในการลงทุนทุกคนนะครับผมจะมีพี่คนหนึ่งที่โดนอ่า scam เดฟไปนะครับผมก็ขอบคุณพี่เขามากนะที่ส่งข้อข้อมูลมาให้ผมแล้วก็ผมก็พยายาม จะพยายามเร่งตรวจสอบให้นะครับเพราะว่าอย่างอย่างมากที่สุดคือผมพูดตรงนะ เหรียญอ่ะ ผมไม่ได้พูดนะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันมีเกิดขึ้นสิบเหรียญวันหนึ่งอ่ะมันเกิดขึ้น หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผม up นะหมื่นเหรียญ up นะผมไม่สามารถดูทุกหมื่นเหรียญได้นี่คือความเป็นจริงมากสุดของผมอ่ะวันหนึ่งผมก็ดูได้แค่สิบเหรียญต่อวันซึ่งไอเหรียญไออีเทอร์ ไออีเทอร์เอ่ออีเทอร์เมตาเนี่ยผมได้ดูให้ไปแล้วนะตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่มีแบบปัญหาเกิดขึ้นนะครับผม คือเราดูในภาพรวมของมันที่เส้นกราฟเป็นอย่างเงี้ยอยู่ๆมันก็แบบอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหนึ่งขออภัย เส้นกราฟเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะอยู่มันก็พุ่งขึ้นอย่างเงี้ยป้าเปิบแล้วก็ลงอย่างเงี้ย โดยเส้นอ่า day trade มันจะเป็นอย่างเงี้ยอยาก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  ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราควรระมัดระวังไว้เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ผมไม่สามารถเตือนได้ทุกเหรียญอันนี้เป็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวหลายคนบอกว่าทำไมพี่ไม่เตือนผมล่ะ คือผมเตือนทุกเหรียญนะที่เกิดขึ้นและที่ผมเตือนเหรียญไทยเป็นพิเศษเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือ ผมอยากให้มันเป็นเหรียญที่ดีนะเพราะถ้ามันเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศเราก็คือ คนที่ทำโทเค็นขึ้นมาใหม่เนี่ยกฎหมายมันจะเข้มเข้มงวดมากขึ้นจนกลายเป็นว่าทำอะไรไม่ได้เลย นั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะอินเดียเจอแล้วนะครับผมผมไม่อยากให้ไทยเจออย่างนั้นนะ โอเค เราพูดถึงเรื่อง profit กันก่อนอันนี้ทุกคนน่าจะมีพื้นฐานกันแล้วหรือทุกคนไม่มีพื้นฐานมาฟังคลิปนี้ปุ๊บอยากจะให้แชร์ต่อไปเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าการเล่นหุ้นการเล่นคริปโตไอการลงทุนหุ้นการลงทุนคริปโตเนี่ยมันมีวิธีการหลากหลายวิธีซึ่งไม่มีไม่มีผิดไม่ถูกอันนี้ไม่เป็นมันอยู่ที่ความชอบของคนเราแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อคุณเอาลงทุนไปน้อยนึงผมยกตัวอย่างนะ คุณมีกำไรหนึ่งร้อยอ่ามันเกิดได้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว สิ่งที่คุณทำต่อไปคืออะไรครับ ที่คุณควรทำต่อไปคือการ take profit ของคุณกลับมาก็คือ เก็บร้อยหนึ่งต้นทุนกลับมา แล้วห้าสิบก็คือส่วนที่เป็นกำไรลงทุนต่อไปไม่ต้องยุ่งกับมัน อันนี้คือหลักการการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดคือ play safe ที่สุดแล้วสำหรับผมนะ แล้วก็สำหรับคนในโลกใบนี้ที่วิธีการทำ play safe ในการลงทุน profit นะครับผมง่ายที่สุดปลอดภัยที่สุด และไม่เสี่ยงที่สุดนะครับผมคือถ้าเกิดอะไรขึ้น ไอ้ห้าสิบนี้มันเหลือหนึ่ง เหลือศูนย์คุณไม่ต้องเครียดมัน ผมชัดเจนนะครับผมในเรื่องนี้เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดคือผมอยากให้ทุกคนมีพื้นฐานในการที่จะก้าวต่อไปนะ ผมไม่ได้พูดถึงเหรียญมีมี่เพียงอย่างเดียว เพราะว่ามีมีคอมเมนต์แซวมาบอกว่า เป็นช่องมีมี่ เอฟ ซี ซึ่งโอเคโยผมก็ทำในแนวนั้นแหละ เพราะว่าผมชอบแนวมีมี่นะเหรียญ shitcoin นะ แล้วก็เหรียญที่มันดูแบบ แปลกๆนะผมชอบดูเป็นพิเศษ เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนทำกัน แล้วผมก็พยายามเจาะแต่ละเหรียญนะว่าเฮ้ยคุณลักษณะยังไง แล้วก็พยายามบอกถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นตลอด คือทุกเหรียญนะมันมีความเสี่ยงของมันเสมอนะ ไม่ใช่ว่าเหรียญที่ผมเอามาทุกเหรียญจะไม่มีความเสี่ยง อย่างโยชิอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะ โยชิความเสี่ยงมันมีคืออะไร ถ้าเกิดว่า dev หายไป โปรเจกต์เจ๊ง มีโอกาส หรือถ้าเกมที่ออกมามันไม่ดีก็มีโอกาสทำให้โยชิราคาลดลง แต่ปัจจุบันเนี่ยผมเก็บโยชิไว้รวมๆแล้วน่าจะประมาณ สิบล้านเดี๋ยวไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยล้านเหรียญมั้ง คือตัวตัวย่อยของโยชิอ่ะ ไอ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เอ็กซ์ เนี่ย X Cat เนี่ย ราคาอยู่ที่หกดอลลาร์แล้ว คุณคิดว่าปีหน้าโยชิขึ้นเท่าไหร่ครับ เรียกผมว่านายท่านซะ รอเล่นรอเล่นอันนี้ขออภัยขออภัย คือผมอยากจะให้ทุกคนน่ะคิดเสมอว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอ ไม่ต้องทำตามผม เพราะว่าผมบอกเสมอว่าผมไม่ใช่ advisor investor หรืออะไรก็ตามนะครับผมเพราะว่าการลงทุนมันอยู่ที่ตัวบุคคล อยู่ที่รายบุคคลอยู่ที่ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นมา ไม่ใช่ผมไม่เคยเจ๊ง ผมเคยเจ๊ง การลงทุนที่แบบว่าแบบ rug pull อย่างเงี้ย ผมถึงแบบเน้นย้ำเสมอว่าผมเน้นเป็นพิเศษนะสำหรับไอ้ตัวที่ผมเคยพูดไปนะครับผม อย่าง เอส ดี ซี ที่ผมพูดไป ผมเน้นเพราะผมเครียดจริงๆ ผมไม่อยากให้แบบ คือถ้าคนไทยเจอแบบนั้นขึ้นมาน่ะ มันจะเกิดการ anti คริปโต ตลาดคริปโตของเมืองไทยมันจะไม่ก้าวกระโดด มันจะไม่โตไปครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกลัวที่สุดนะ แล้วก็สิ่งที่กลัวลงมาคือโดนคนโดนหลอกนะครับผม แต่โอเค ผมคุยกับนักพัฒนาแล้วเขาบริสุทธิ์ใจผมก็โอเค แต่แน่นอนผมจะสอดส่องทุกเหรียญที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ ทุกคนในประเทศไทยทำได้นะครับผม แต่ คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นด้วยว่าเกิดถ้าเกิดการฟ้องร้องขึ้นมา คุณก็ต้องเตรียมตัวรับรับมือสิ่งนั้นนะครับผม ซึ่ง ผมต้องบอกก่อนว่า ผมทำอะไรผม ไม่ได้ทำคนเดียวนะ ในตอนที่ผมทำอะไรสักอย่างเนี่ย ผมต้องมีทีมที่ปรึกษานะ ผมมีเพื่อนที่เป็นทนายความ ผมมีเพื่อนที่เป็น ดี เอส ไอ ซึ่งผมค่อนข้างที่กล้าเสี่ยงกับโทเค็นนะครับ ที่ต่อให้ออกข่าวมาผมก็กล้าเสี่ยงที่จะลุยนะ ในลักษณะนั้น ผมถึงแบบ เมื่อมีความที่มีโอกาสเข้าข่ายเนี่ยเราก็จะพยายามแจ้งไว้ก่อนว่าเอ้ยมันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะต้องระมัดระวังนะเป็นพิเศษซึ่งถ้าผมพูดแบบซอฟต์ๆนะบอกคุณระวังเหรียญนี้นะครับมีความอันตรายสูงนะครับแล้วมายกตัวอย่างอะไรขึ้นมาให้คุณดูเนี่ยหรือ worst case ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าผมเป็นไอ้งั่งคนหนึ่งที่พูดออกมาโดยไม่มีสาระและไม่มีหลักฐานซึ่งคำพูดของผมทุกคำพูดนะครับที่ผมทำตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนี้เนี่ย ทุกคำพูดที่ผมพูดออกมามีหลักฐานทั้งหมดนะ และหลักฐานก็คือการดูที่ง่ายที่สุดก็คือตัว บี เอส ซี Scan ตัว Ether Scan ซึ่งมันเป็นระบบที่ real time นะครับผมที่เราสามารถดูว่ากระเป๋า worst case กระเป๋าแต่ละกระเป๋ามีอะไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมีการโยกย้ายกระเป๋ายังไงบ้างซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้และผมอยากให้ทุกคนทำเพราะอย่างที่สุดคือมัน save คุณทุกคนได้คือผมไม่สามารถ save ทุกคนได้ในขณะที่คุณซื้อเหรียญที่บางคนที่บอกว่าเฮ้ยเหรียญนั้นมันดีเหรียญนี้มันดีเชียร์จังเลยโยโยโยเชียร์ คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ผมเป็นคนเดียว เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่คนเจ็ดสิบล้านคนในประเทศเราในประเทศไทยแห่งนี้ซึ่งผมไม่สามารถที่จะบอกทุกเหรียญได้ซึ่งเหรียญวันนึงมันเข้ามาหมื่นเหรียญหมื่นเหรียญหมื่นเหรียญเนี่ยแล้วผมถามหน่อยว่าผมจะตรวจสอบทุกเหรียญได้ไหมอย่าง Ether Meta เนี่ยผมก็เคยเตือนมาแล้วว่าเออถ้าเล่นสั้นเล่นได้แต่ถ้าเล่นระยะยาวเล่นไม่ได้เพราะว่าตัวโปรเจกต์มันยังไม่ออกมา ในความหมายของผมก็คือไม่ควรเข้าไปเล่นตั้งแต่แรกอะ ในลักษณะคนเล่นสั้นหมายถึงถ้าคุณอยากจะลองเล่น ทุกครั้งที่ผมในทุกคลิปผมจะย้ำเตือนเสมอว่าการลงทุนทุกการลงทุนหรือคำพูดของผมทุกคำพูดเนี่ยเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมไม่ใช่การแนะนำทางการงานเงินเพราะว่ากฎหมายทางประเทศเรามันแรง เพราะอะไร คือถ้าผมบอกว่าผมแนะนำทางการลงทุนเนี่ยให้พอสมมติว่าผมบอกว่าคุณซื้อจุดนี้เลยแล้วจะขึ้นแน่นอน สิ่งนี้จะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตถ้าเกิดอยู่ๆว่ามันลงมาพวบปุ๊บ สมมุติว่าจากสามเนี่ยลดลงเหลือศูนย์อย่างเงี้ย คนที่ชมผมอ่ะเขาจะฟ้องร้องผมได้อันนี้คือความเข้าใจอย่างหนึ่งที่ทุกคนไม่เข้าใจนะว่าทำไมทุกช่องถึงจะพูดเหมือนสิ่งเดียวกันหมดว่าเออคำพูดของแต่ละช่องเนี่ยไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินมันคือประสบการณ์ที่เรามาบอกเล่ากันเป็นข่าวที่มาบอกเล่ากันเฉยๆซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าการจะสอบ license พวกนี้เนี่ยมันยากกว่าที่คิดนะไม่หลายคนบอกว่าสอบ license ง่ายไม่ง่ายครับ ขนาดสอบ license หุ้นนะขนาดเพื่อนผมที่ทำเกี่ยวกับหุ้นนะเขายังยังพูดเลยว่ามันยากจริงนะ ผมก็เลยเตือนทุกคนนะครับผมว่าด้วยความหวังดีที่เกิดขึ้นถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งไหนมีปัญหาจริงๆนะคุณสามารถส่งมาให้ผมได้ทั้งอีเมลผมส่งอีเมลทุกในในทุกเอ่อ ใน ทุกโพสต์ของผมจะมีอีเมลของผมอยู่นะครับผมหรือว่าจะไปดูในไอ้ตรง ตรงส่วนไอ้นี่ก็ได้นะคุณก็สามารถดูได้เหมือนกันคุณสามารถส่งมาหาผมได้คือผมจะรีบตอบให้เร็วที่สุดเพราะว่าอะไรคือบางครั้งเนี่ยไอ้บางอย่างที่ผมสามารถตอบได้ทันทีเนี่ยผมจะตอบเลยแต่บางครั้งที่ผมตอบได้ไม่ได้เนี่ยผมจะพยายามหาข้อมูลให้เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้เบื้องหลังของเหรียญบางคนที่แบบมีคนเชียร์เหรียญปุ๊บแล้วอยากซื้อตามอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเหรียญนี้ทำหน้าที่อะไรแล้วบางคนก็ซื้อโดยที่แบบว่า ไม่รู้พื้นฐานอะไรสักอย่างเลยแล้วก็ซื้อไปตามอื่นเขาซึ่ง พอคุณโดนดึงพรมออกมาโดน scam โดนอะไรก็ตามอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึก anti มันอ่ะแล้วคุณจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นโกงคุณอ่ะทั้งที่มันสามารถทำให้คุณรวยได้คริปโตมันสามารถทำให้คน คนรากคนรากหญ้ามีฐานะขึ้นคนชั้นกลางมีฐานะขึ้นคนรวยรวยขึ้นอีกนะครับผม ซึ่งอย่างน้อยคือมันจะทำให้สังคมเราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมันมีนวัตกรรมที่มากยิ่งขึ้นนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีนะผมไม่ได้มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะแต่มันก็จะมันก็จะแบบมันก็จะตอบกลับมาอีกอย่างก็คือว่าทางรัฐบาลก็จะมองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ภัยเป็นภัยคุกคามต่อประเทศนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดอนาคตมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆแหละไม่มีอะไรที่แน่นอนที่สุดนะครับผมสิ่งนี้ย้ำเตือนเสมอนะ ผมฝากไว้เสมอนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอยากจะย้ำเตือนทุกคนเสมอนะครับผมว่าการลงทุนทุกการลงทุนถ้าคุณ คิดว่าตัวเองแน่คิดว่าตัวเองเจ๋งนะครับผมคุณอยากจะอัดหนึ่งร้อยห้าสิบเต็มๆเลยก็ได้ตลอดเอ่อ position ของคุณหรือตลอดเอ่อ ที่คุณทำนะครับผม ตลอดพอร์ตของคุณคุณอยากทำอย่างนั้นก็ได้นะครับผมแต่ผมย้ำเตือนเสมอนะว่าคุณ take profit กลับมาก่อนเสมอ เพราะเมื่อคุณเอาเงินลงทุนไปแล้วคุณ take profit กลับมาต่อให้บริษัทนั้นมันเจ๊งเหมือนไอ Ether Meta เนี่ยที่แบบยกชื่อ Ethereum กับ Meta ขึ้นมาเนี่ยแล้วอ้างแอบอ้างว่าเป็นผู้ช่วยที่ผู้ช่วยทำ Meta เนี่ย ทำให้คนแบบลงทุนเยอะมากนะครับผมและสุดท้าย dev ก็หนีหายไปนะครับอันนั้นกลายเป็นว่า อันตรายนะต่อทุกคนนะครับอย่างน้อยที่สุดผมอยากจะให้ สุดท้ายนี้จากคลิปนี้นะครับผมย้ำเตือนทุกคนเสมอนะการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรพิจารณาในการลงทุนเสมอนะครับผมและ ทุกครั้งที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะ คุณ อย่าลืมว่ามีผมอยู่นะ ผมจะช่วยคุณเท่าที่ผมช่วยได้นะครับผม มีอะไรส่งคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ขออีกอย่างหนึ่ง คำถามที่ถามว่าโอนเหรียญแล้วเหรียญหายไปไหนเนี่ยช่วยบอกผมหน่อยผมไหว้ล่ะว่าเออเหรียญอะไรที่คุณหายไปหรือคุณถ่ายรูปมาให้ผมก็ได้ผมจะได้ตรวจสอบให้คุณได้เพราะบางทีผมไม่รู้ผมตรัสรู้ไม่ได้คุณบอกว่าโอนไป chain คือคุณโพสคุณโพสใน chain Gate อย่างเงี้ยเออผมรู้ว่ามันอยู่ใน Gate แล้วคุณโอนอะไรเข้าไปใน Gate บางทีมันต้องรู้ด้วยว่าคุณโอนอะไรเข้าไปใน Gate เพื่อผมจะได้รู้ว่าเออกระดาน exchange นั้นมันรองรับหรือเปล่าบางทีมันไม่รองรับแล้วเหรียญมันไม่ขึ้นมันก็เป็นไปได้ ซึ่งการแก้ไขมันก็มีเป็นตามระดับไป นะครับผมผม อยากจะย้ำเตือนทุกคนนะว่าทุกคนน่ะ ความรู้ทุกคนมีบางคนอาจจะมีมากกว่าผมที่เข้ามาดูช่องผมนะซึ่งผมยินดีนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะพูดในสังคมของเราได้นะซึ่งเดี๋ยวต่อไปจะทำ Discord ขึ้นมานะให้เรามาพูดกันครื้นเครงเฮฮากันนะครับผมแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความครื้นเครงกันใน Discord นะครับผมแล้วก็ เอ่อเทเลแกรมเทเลแกรมสร้างแล้วนะครับผมแต่มันก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากเพราะว่าปกติผมผมจะทำแนว real time มากกว่าแล้วก็พยายามส่องแนวเหรียญ real time นะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดคุณคุณจะได้อัปเดตที่สุดนะในวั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 นนั้นๆนะครับผม ก็สุดท้ายคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามผมนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมนะผมจะทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม แล้วก็ฝากไว้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยโอไมครอนกำลังจะมา ใครใครไม่รู้โอไมครอนคืออะไรนะครับผมก็คือโควิดสายพันธุ์ใหม่ที่อันตรายโคตรอีกอันหนึ่งนะครับ แหมใครจะไปรู้เราอาจจะเข้านำเข้ามาก็ได้ ลงทุนตอนนี้เริ่มลงทุนตอนนี้นะครับผมดีกว่าลงทุนอีกสิบปีข้างหน้านะก๋วยเตี๋ยวสิบปีข้างหน้า อาจจะชามละหกร้อยก็ได้นะครับ